สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเก็บบักบวบนะครับ แต่ว่าก่อนเก็บผมกะถือโอกาสถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะครับ ที่ว่าผมย่างผ่านมานี่กะข้างล่างนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ดงโหระพาเด้พี่น้องพุ่นยาวไปพูนที่ผมเคยถ่ายพี่น้องเบิ่ง ผมก็จะพาตรงนี้เนาะ เข้าไปเพื่อจะถ่ายบักบวบให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเห็นบ่นี่ บักบวบ ก็ได้ เวลาพ่อเก็บแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ หน่วยใหญ่หน่วยยาวเลย หน่วยนี้เห็นบ่พี่น้องหน่วยนี้ยาวกว่าศอกนะใหญ่มากเลย พุ่นพี่น้อง มันก็จะเป็นสายไปจังซี่แหละพุ่นเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เห็นบ่ ไล่ไปฮอดพูนเลย ก็ได้หลายเติบแล้วครับสำหรับไอ้ข้างนี่เนาะ มันก็มีอยู่ไอ้สองข้างพี่น้องก็เก็บข้างนี่ก่อน จังค่อยไปเก็บอีกข้างหนึง เห็นบ่ บวบบวบหอมพี่น้องบวบหอมใหญ่เห็นบ่ หน่วยใหญ่ แข็งแซ่บรุ่นนี้ก็คือมาตรฐานพี่น้องนี่อ่อนๆเห็นบ่ สัญลักษณ์การที่เฮาเบิ่งว่าจะอ่อนนี่เห็นบ่นี่ก้นมันจะอยู่ลักษณะนี้คันแก่ไอ้ตรงนี้มันหลุดออกไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ ก็บ่แม่นว่ากินบ่ได้เด้พี่น้องแต่ว่ารุ่นนี้มันจะหอมหวาน บวบหอมใหญ่เห็นบ่พี่น้องพูน แต่ละหน่วยใหญ่ไปฮอดพุ่นน่ะเดี๋ยวผมก็จะย่าง ถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ก็ ฟ้าดงโหระพานี่แหละพี่น้องบ่เป็นหยัง เนี่ย หน่วยนี้ก็ใหญ่ได้อีกเด้พี่น้องนี่ยังน้อยๆอยู่นี่ แต่ว่าก็ ก็เก็บนะพี่น้องไหนๆมันก็นั่นเฮาก็คือเก็บไป ใหญ่แน่น้อยแน่ก็ใส่กัน ได้สี่หามัดก็เอาก็ก็คือเก็บไปขายนะพี่น้องบางคนก็จะมักน้อยแน่คือนี่หน่วยจังซี่พี่น้องนี่เห็นบ่ มันก็จะใหญ่ได้อีก กับตัวของมันนี่อีกประมาณ สามสี่ เท่าเพิ่นเด้พี่น้องนี่แต่ว่าก็คิดเบิ่งก่อนบางเทื่ออาจจะเก็บเพราะว่าคันเก็บตัวนี้ก็เอามาผสมกับรุ่นใหญ่นี่พี่น้องนี่ เอาผสมกับรุ่นใหญ่เนี่ยเราก็จะขาย ผสมกันบ่แม่นแต่อย่างเดียวเนาะรุ่นใหญ่เนี่ยก็บ่แม่นแก่พี่น้องยังอ่อนๆหมดนี่ พี่เห็นบ่ พุ่นไปฮอดข้างในพุ่นน่ะ ฟังข้างหน้านี่ก็หลายเดี๋ยวผมจะ มาข้างหน้านี่ให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ข้างแรกมันพี่น้องเห็นบ่นี่ ดอกก็เต็มอยู่เด้นี่ พี่น้อยๆมันน่ะ ตัวนี้เก็บไปสี่หารอบแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ได้เก็บเรื่อยๆ เก็บเทื่อนึงก็เท่าสร้างกิโลก็ได้อยู่ประมาณ สี่หาโลพี่น้อง ก็คือหลายๆอย่าง เก็บแล้วก็เอามาร่วมกันนี่นี่นี่ก็พี่น้องงามๆเลยเนี่ย อ่อนงามมากเลย แสงแดดอาจจะ จ้าในจังหน่อยเนาะครับเพราะว่าแดดมันมาทางนี้ ช่วงประมาณ เจ็ดจะแปดโมงนี่พี่น้องเห็นบ่ แดดก็จะอยู่ลักษณะนี้แหละ งามอีหลีพี่น้องพูนหน่วยข้างในแห่งใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลัดเข้ามาเบิ่งหน่วยนี่โอ้ยใหญ่คักอีหลีพี่น้องนี่ ใหญ่คักอีหลีหน่อยนี่ อันนี้ก็คือเดาตามไอ้น้ำหนักเนาะครับคันรุ่นนี้ตลอดมันก็ เก็บมาบ่กี่หน่วยมันก็ ก็เป็นโลพี่น้องสองหน่วยอาจจะเกินโลผมว่าเนี่ยรุ่นนี้ใหญ่มาก แต่เฉพาะตัวของมันเองก็ ก็ใหญ่แล้วเห็นบ่พี่น้องซุมที่มันขึ้นจังซี่ก็หลายเด้เนี่ยพุ่นน่ะฟังทางพี่ก็ได้ เห็นบ่โอ้ยผมก็หมุนไทยพี่น้องเฮาเบิ่งก่อนทางนี้เห็นบ่ หน่วยกำลังใหญ่กำลังอันนั้นเด้ กำลังใหญ่เดี๋ยวผมก็ ฟังทางพี่ก็หลายพี่น้อง เดี๋ยวจะเอี่ยวมาทางพี่ ผมเบิ่งเวลาก่อนเนาะ โอ้ยสามนาทีแล้วสามนาทีกว่าจะสี่นาทีแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายประมาณนี้แหละพี่น้องพี่น้อยพี่ยังใหญ่เห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อยพี่ยังใหญ่พี่น้องพี่ คู่กับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่พ้อกันคลิปหน้าเด้อ